สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มแชทโลกแบกคนนั่นเองนะครับมาดูซิว่าเราจะแบก rank คนในแชทโลก หรือคนในแชทโลกจะแบก rank เรานะครับผมมาเดี๋ยวเราไปหาห้องแชทกันก่อนเลยนะครับห้องแรกก็ทีมเต็มไปเลยเหรอวะน้อง เกินไปหรือเปล่า โอ๊ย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 หน้าจอก็เลื่อนยากนะครับผมช่วงนี้มันหลอน มาแล้วห้องนี้ น่าจะเล่นด้วยได้นะทุกคนนะมีคนเอานกไปสามคนเลยวะงั้นเราเปลี่ยน skill ก่อนครับผม เอาเป็นเจ้าตัวคิงคองแล้วกันเล่นด้วยครับพี่ชาย เนี่ยเป็นไงล่ะพี่ชาย เรียกพี่ชายแบบนี้ต้องให้เล่นแล้วแหละ อ่าและกดและ และไอ้อุ้มจะได้แบกแชทโลกเลยนะครับผมใน เกินไป เรามันเป็นลิงสินะคนเลยไม่ชอบอุ้ยลังแกน
เอาบอก
สวัสดีครับตัวตึงเล่นด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
คนดังไหมนี่
ไม่ดังครับ
ดังเลยเสียงมาอย่างดังเลย
อ๋อใช่เหรอ
ไม่ใช่
ผมเล่นด้วยดี
ดัง
ได้พี่ได้
อุ้ยได้ครับขอบคุณมาก
เสียงไม่เหมือนเล่นอยู่คอมอะไรเงี้ยหูฟังอ่ะ
ใช่
ไม่ผมผมไม่ได้เล่นในคอมมือถือครับมือถือ เจอ rank Grand สองคนครับถ้าเราสุ่มไปเนี่ยเราอาจจะเจอ rank Grand อีกประมาณหนึ่งคนครับไม่ก็ rank Master นะทุกคนนะเท่าที่แบบผมคิดว่านะเพราะว่าในการสุ่มแบบ rank ใกล้ๆกันอ่ะในช่วงนี้เนี่ยมันจะเจอแบบ rank เท่าๆกันเลยนะครับถ้าเรากดในโซโล่อ่ะก็จะเจอแบบ rank ใกล้ๆกันดูโอก็เหมือนกันนะส่วนทีมใหญ่ผมบอกเลยว่าตึงมากทุกคนห้องนึงอ่ะมีตี้ Grand ประมาณโอ้โห สามสี่ตี้อ่ะบางเกมก็แบบทุกตี้เลยก็มีนะฮะจะตึงมากนะฮะการสุ่มแชมป์โลกในครั้งนี้เราจะต้องแบบโชว์เอาจริงหน่อยนะครับผม อุ้ยด่านเน็กเทอร่าด้วยว่ะ
เหลือพี่เบื่อแมปนี้วะ
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อืม
ให้เพื่อนพาโดดแล้วกันนะครับผม
ลบออกก็ไม่ออก
<laughs> วงฟ้าเลยนะไหว
เออ
ไหวชิวไหวชิว
ไหวครับเพื่อนไหวครับเพื่อนเอาเลยเอาเลย
จัดไป
เพื่อนว่าไงผมก็ว่างั้น
ตรงนี้โต้ตอบได้
ได้พี่แบกเด้อ
ได้ได้เฮ้ยมันมีตี้หนึ่งนะครับโอ้ยตี้สเก็ตบอร์ดสังกะสีด้วยว่ะ ไม่ธรรมดา นี่มันไปลงอีกเมืองว่ะเพื่อนโอ้ยมันลงเมืองกับเราเลยนี่ว่ะ
โอ้ตีไก่พี่ไหว
ตีไก่จริงนะ
ครับเยอะ
แค่สเก็ตบอร์ดสังกะสีเฉยๆใช่ไหม
จริงจริง เออมันเติมเยอะเล่นกลุ่ม
อ๋อมันเติมเยอะเฉยอ่าใช่ใช่ใช่ผมเห็นด้วย
ใช่ใช่ใช่
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยตีมั้นตีไม่ตึงมันตีไม่ตึง
โอ
นี่ก็ผมหนึ่งตัวว่ะ ตรงไหนวะอ๋อด้านล่างเลยนี่ว่ะ
โอ้ไม่มีปี
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับเพื่อน
เดี๋ยวนี้
มันอยู่โซนบนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพื่อน ผมหาปืนชาร์จก่อน มันอยู่ตรงกลางแบบเยอะมากนะ เบอร์สามระวังนะฮะ
โอเค เนี่ยโดวิ่งกับเลยโด เฮ้ยคนนึงโด
ได้ครับเพื่อนนี่ไงนี่ไงระวังระวังเยอะมากตรงกลางมันลงแบบโอ้โห แน่นเลยอ่ะ ผมกำลังไป วิด้านบนสองตัวนะเพื่อนเสียงมันเดินอยู่สองตัวเลย ใครอยู่บนตรงกลางระวังนะ ก็ผมเลย
ผมอ่ะ
ดาวหนึ่งครับ
สวย
Double kill.
สวย
แม่งเพื่อนยิงนัดเดียวได้
โอ้ยเอ็มพีสองแบบสองกระบอกเลยอ่ะเพื่อนเล่นไหม เอ็ม พี ห้าสองสองกระบอกแล้วนะตรงนี้
ไปตรงนั้น
เอาเลยพี่ คือไม่เอาเป็น
ได้ฮะ ผมว่ามันถอยเราแล้วมั้งเนี่ย มันกลัวตี้เรานะ หวั่นละหวั่นแล้วหวั่นละตีไม่ตึงจริงเพื่อน
ว่าไป
ขนาดสเก็ตบอร์ดสังกะสีก็เอาเราไม่ลงอ่ะ
ใช่บอกแล้ว อืมเติมเยอะ
เกาะสามไหมครับ อยากได้เกาะ
บอกว่า
เกราะบ้างครับ ขอหน่อย
เยอะเยอะเยอะพี่
เอาเกาะเสม็ดไหมครับ
โอ้โห
เกาะสมิธก็มาว่ะ
เดี๋ยวพาไปลองได้
แล้วผมทุกคนตอนนี้เราก็ต้องแบบฟาร์มเรื่อยๆนะ
เกาะเธอกินครับตรงนี้
โอ้โห
ครับผม
โด้
ให้เพื่อนพูดกันไปนะ ถ้าเพื่อนเขาแบบรู้จักเราเนี่ยแสดงว่าแบบเขาต้องแบบมาเมนในช่องเรานะถ้าแบบ
ตรงนี้ตรงนี้เกาะแข้งเกาะขาครับ
รู้จักผมจะลืมมาเมนด้วยนะ คนที่แบบว่าเล่นในนี้นะสามคนเลยนะ บ้านหน้าเพื่อนตัวหนึ่งนะด้านในแล้วก็ตัวหนึ่ง ในบ้านอ่าตัวหนึ่งมันวิ่งลงมาสองเลยเพื่อนเป็นตีเลยเพื่อน เป็นตีเลยเพื่อน ด้านใน
อ่ะฮะ
โอเค
จะดาวหนึ่งเพื่อน
น้อมให้พี่
ด้านนอกครับด้านนอกระวัง เฮ้ยมันไปเข้าหลังเพื่อนแล้วนะผมซ้อนอยู่ผมซ้อนอยู่เอาเร็วเลย ดาวหนึ่งครับ
Triple kill.
สวย ไอตัวในบ้านมันตายละมันตายตีนี้เลย
มีคนชุบมีคนชุบ
ได้เพื่อนผมมีที่ดีดนะเดี๋ยวผมดีดไปเข้าหลังให้เดี๋ยวผมซื้อของก่อนแป๊บนึง
ได้พี่
ตื้อ พระเอกมาแล้ว
จะดาวแล้วพี่ไอวอลเขียว
ได้ครับได้ เฮ้ยมันถอยไปไกลเลยวะ
เดี๋ยวเจาะให้
ได้ครับผมจอดช่วยผมจอดช่วย มันวิ่งแล้วครับ
โอ้โหไม่ดาวสวยพี่
ดาวดาวเพื่อน กลางอากาศเลย
สวยสวย
เฮ้ยมันดีดเข้าไปในแสดงว่าเพื่อนมันอยู่ตรงนี้นี่ไงจริงด้วยมันกำลังโดดครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
พี่กับเดี๋ยวพี่มีข้างบน
มันเพิ่งโดดลงไปอ่ะ
ใช่ใช่ครับ มันไม่ดาวอ่ะ มีตี้มาชนผมนะระวังนะ
Quadra kill.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 ไอ้วอลทำไหมครับไอ้วอล ปึ๊บปึ๊บ
ดาวดาว
สวยสวยสวยอุ้ยมันชุบกันได้ว่ะ
ดาวแล้วดาวแล้ว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ระวังนะ
เอา
สวยจัดเลยเมื่อกี้ มันน่าอยู่ตรงตู้นะเพื่อนระวังนะมันมีตัวขี่รถไปตรงตู้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราดีดไปตู้ให้ เฮ้ยมันอยู่ตรงตู้จริงด้วยเพื่อน
ดาวดาว
ตรงนี้เลย มันกำลังดึงการเพื่อนมาทันปะมันสองตี้เลยมันสองตี้เลย
เยอะ
ดึงผมหกร้อยก็ได้นะ มันอยู่ตรงตู้เลยเพื่อนระวังระวัง เดี๋ยวมันก็มาดึงกันเพื่อน โอ้โหดีดมาแบบจ้าเอเลย มันมาหลังละระวังนะ สวยเพื่อนมันเป็นตี้นะเพื่อน มันอยู่แถวๆบ้านแดงอ่ะเมื่อกี้มันยิงกันนั้นนอก ยังไม่ถอยเพื่อนเอาดาแล้วสวยนี่แหละ ผมกำลังไปช่วย ด้านบน
อยู่บนบ้านเลยลูกซองด้วย
หมด
Dominating.
ผมดึงได้นะหกร้อยนะ
ดึงสี่พอ
สวยครับ
เจ็บศพเดิมเลยเลย
พวกเราโดนโถมแบบเยอะจัดอะเกมนะ กี่ตี้วะเนี่ย เอาเลยครับผมทุกคนเกมนี้เนี่ยเพื่อนก็แบบเล่นดีนะแรงแกนนะดีโดจังนะฮะ
เออ
เล่นตึงเลย
หาศพตัวเองไม่เจอ
เข้าวงก่อนแล้วจังหวะเนี้ยไม่รอละเอ้ยมีคนดูเราด้วยใครอะ ซี โฟ ชาเขียว เข้าวงก่อนได้ปูดครับผมชิ่งก่อนเลย
มันเหยียบระดับสองตัววะ
ภารกิจเราคือแบบมาแบกมาแบก
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วจ้าเข้าวงก่อนเลยจังหวะดีไม่รอแล้วนะ ผมอยากได้โทก้อนมากเลยอะถ้าเจอโทก้อนนะดีเลยอะ ไม่มีโทก้อนจริงๆวะ ด้านหน้าโคโน่ผม เดี๋ยวรอยิงเดี๋ยวรอยิง ตรงแสงมีตัววะ โอ้เป็นตี้เลยอะด้านล่างผมไปลอยด้านล่างก่อนดีกว่า
Unstoppable!
เพื่อนระวังนะเพื่อนอยู่ตรงวงชุบมีนะครับแล้วก็ตรงไอ้วอลเหลืองระวังนะ ผมกำลังไปช่วยตรงวงชุบนะ ผมเป็นตี้เลยวะ โอ้โหเพื่อนตรงนี้เยอะมาก ตรงวงชุบแล้วก็ด้านหน้าผม ที่มันขี่รถอยู่ระวังนะ
สู้ๆแล้วกันเด้อ
เฮ้ยเอาไงดี อุ้ยกี่ตัวอะเยอะจังวะ อย่างนี้ผมต้องเข้าวงด้วยแหละเพื่อน จะไปไหน อู้ตาย ดาวหนึ่งครับ ผมไม่มีไอวอลดัน เพื่อนระวังนะ โอ้มีที่ชูตัวเองนี่หว่า อุ้ย
เยอะชิบหายเชี่ย
ใช่ใช่ผมว่าเยอะจริงเดี๋ยวผมเข้าไปดึงก่อนแป๊บนึงนะ
อะไรเป็นเรื่อง
ผมมีเหรียญอยู่สี่ร้อย
เฮ้ย
ไม่มีตัวเพื่อน
มีอยู่เก็บสด
ชั้นบนครับชั้นบน โอ้โห ชิบหายว่ะ ทันไหม ถ้าทันออกมาเลยครับ เล่นเลยเล่นเลย เฮ้ย มาดึงผมก่อนได้ปะ ดึงทันนะ ชิบหายละ โอ้โห ผมโดนระเบิดซีดอ้า สวย หกร้อยครับหกร้อย ผมโดนระเบิดซีดอ้าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมดูคนให้ เผื่อเผื่อบ้านหน้ามันดักนะ เนี่ยมันมีตัวแถวบ้านหน้าเหรอ เดี๋ยวผมมาให้นะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันกำลังวิ่งลงครับ สองตัวเลย สองตัวเลย เห็นปะ
เดี๋ยวพี่เห็นละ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 
เดี๋ยวผมเข้าหลังมันให้นะตัวหนึ่งไอตัวผู้หญิง ตัวนี้ต้องโดนหลอย
ดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งครับ
สอง
Rampage.
เอ้ยมันอยู่บ้านหน้ากับผมเลยวะเพื่อน
เห็นแล้วพี่เห็นละ
ระวังนะฮะ ดึงได้ไหมเดี๋ยวผมชาร์จให้
ขอบคุณนะ
โคตรเกลียดไอ้วันดีเลยเลยวะ
ใช่ไหม
อยู่ข้างบนอ่ะสองตัวนะ
Killing spree.
ดาวหนึ่งครับ
ดูสิอ่ะ
บนสุดเลย
อุ้ยแตกเลย
รู้สุดนะ อีเหี้ยทำไงดีวะเนี่ยเอาโหดูมันดีดเล่นกันเหรอ
มันอยู่บนหมดเลยไหมฮะ
ได้เลย
เฮ้ยผมมีที่ดีดสองอันนะเดี๋ยวผมไปลอยมันดูเผื่อได้
ได้ได้
รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องขอลอง
ไปแล้ว
มาละ อุ้ยเฮ้ยมันกระลึงกันมันดาวนี่หว่า ผมเองผมเอง
เฮ้ยมันดาวแล้วมันดาวแล้วเนี่ย
โอเคครับผมทำให้ สวย
สวย
มันมีแค่สองตัว มันมันน่าจะอยู่ด้านในนะระวังนะฮะ อ่าด้านล่าง
เฮ้ยมันอยู่นี่ อุ้ย เหี้ย
สวยเฮ้ยมันดึงกันได้นะเพื่อนระวังนะ
ดาวดาว
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้าตัวหนึ่ง ไหม ไม่มี เราต้องเอาเหรียญให้แบบว่ามันไปดึงกันแล้วแหละจังหวะนี้
มันอยู่สาย
หายต่อมโอ้โหโดนขนาดนี้ไม่โผล่เลยอ๋อนี่ไงด้านล่างกับผม
อ๋อ
ทันไหมผมกำลังไปอาเรียบร้อยสวย โอ้โหโคตรตึงอ่ะพวกเรา
ไม่หานี่กันตั้งนานแล้ว
ตึงจัด เพื่อนครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับ
โอเค
ได้ครับพี่
เจอกันครับผม
ครับผม
ในเกมที่เราแบกแชมป์โลกไปเมื่อกี้นะครับเราจบอันดับที่หนึ่งได้มาทั้งหมดแปดคิวนะครับผมอ่าเป็นไงครับผมบอกเลยว่าเกมนี้มันมากนะเพราะว่ามี rank Grand นะครับและเกมก็ค่อนข้างที่จะดูเดือดไม่เกรงใจใครจริงๆครับมีแต่ตี้ตึงทั้งนั้นเลยนะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตี้ที่แบบว่าพูดได้น่ารักแบบตะมูตะมีมากนะครับสำหรับสอง rank Grand นะครับสองคนนี้นะฮะและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอุ้มเมอร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายลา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 